สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ ต่อนะครับ ต่อจากคลิปที่2นะ คลิปแรกลงไปแล้วนะครับ วันนี้เป็นพระที่ว่าไปเดินงานประกวดที่วัดธรรมมูลนะครับ จังหวัดชัยนาทมานะครับ อันนี้เป็น สมเด็จกำแพงแก้วนะครับ หลวงพ่อจงเสกนะ องค์นี้จะบอกว่า พระเนี่ยโอ้โหแชมป์เลยนะครับ พระแชมป์เลย กำแพงแก้วนะครับ เป็นออกเนื้อเขียว องค์นี้เอา800 บาทนะครับ หลวงพ่อจงเสก อันนี้ใครปิดก่อนก็ให้คนนั้นนะครับ800 บาท กำแพงแก้ว800 บาท องค์นี้เป็นเหรียญเงินนะครับ เหรียญเงินร1นะ เหรียญเงินร1ปี10นะครับ วัดพระเชตุพน รัชกาลที่1นะครับ ล้นเกล้ารัชกาลที่1เป็นเนื้อเงินนะครับ สวยนะ นี่ตลับเนี่ยน่าจะเป็นตลับ เงินผสมนะ น่าจะเป็นพวก น่าจะออกเป็นแปดตังหรืออะไรสักอย่างนะครับ ไม่ใช่เงินร้อยนะ เงินผสม เหรียญสภาพสวยนะ เนื้อเงิน2510ตรงนี้พร้อมตลับเนี่ยเอาไป1,200นะครับ ไม่ใช่เงินนะ น่าจะเป็นพวก ผสมแปะตังอะไรสักอย่างนะ แต่ว่าสวยนะครับ แต่เหรียญตัวเหรียญนะ ตัวเหรียญเป็นเนื้อเงินนะครับ พร้อมตลับเนี่ย1,200 บาท หลวงพ่อลาปี12อันนี้เป็นเหรียญประสบการณ์เมืองสิงห์บุรีนะครับ หลวงพ่อ เก่งๆในยุคนั้นเสกเยอะนะครับ หลวงพ่อโต๊ะวัดกำแพงครับ หลวงพ่อแป้นนะครับ นี่เหรียญประสบการณ์นะ ปี12อันนี้เหรียญเนี้ย500 บาท สำหรับใครที่ชอบของดีราคาถูกนะผมแนะนำเลย รุ่นนี้ ใช้ได้เลี่ยมทองใช้ได้เลยนะครับ500 บาท ตรงนี้เป็นปิดตาเนื้อตะกั่วเก่าที่ผมไม่รู้ที่นะครับ แต่ว่าเนื้อเนี่ยผมมองน่าจะเป็นเนื้อ 2,500 เลยนะ เพราะว่า เป็นตะกั่ว มันขึ้นไข่นะ ขึ้นไข่แล้วก็ น่าจะ หมดอายุแล้ว แตกระแหงนะ เนื้อเริ่มแยะแล้ว อันนี้เอา1,500 บาทนะครับ อันนี้ เก่าจริงนะครับ ไม่รู้ที่ <coughs> เอาไวๆนะ1,500 บาท <coughs> เหรียญตอร์ปิโด หลวงพ่อคง บล็อกวัดนะครับ ตอร์ปิโดบล็อกวัด หลวงพ่อคงวัดวังสับปะรด กล้องก็จับยากยาก ที่ระลึก 27 ตุลาคมนะปี17ทอดกฐินนะครับ สภาพ สวยทั้งคู่เลยนะครับ พระเล่นกัน 6-7 พันนะพี่นะ ดูผิวอันนี้ออกจะเป็น ผิวหิ้งนะครับ อันเนี้ยเอาไป 5,000 บาทแล้วกันพี่ 5,000 บาทนะครับ พระสวยนะครับ บล็อกวัด เหรียญตอร์ปิโดบล็อกวัดนะครับ 5,000 บาท <coughs> พ่อท่านคล้าย วัดสวนขันนครศรีธรรมราชนะครับ นี้เอาไป700 บาทเป็นบล็อกตาขีด 700 บาท พระเนี่ยคมมากนะครับคมจริงๆ700 บาท หลวงปู่แพ้วเจริญพรบนนะครับ หลวงปู่แพ้วเจริญพรบน สมปรารถนานะครับด้านล่าง วัดหนองพงนกนะครับวัดหนองนกนครปฐม หลวงปู่แพ้วเนี่ยเอาไป700 บาทแล้วกันสวยมากนะพี่นะทำได้สวยเลยนะครับ สมเจริญพรบนด้านล่างเขียนว่าสมปรารถนานะ700 บาท นี่อันนี้จะบอกว่าเป็นเหรียญหลวงพ่อ สายเหนียวอันดับต้นๆของเมืองไทยเลยนะครับ หลวงพ่อเที่ยงนะครับหลวงพ่อเที่ยงวัดม่วงชุมกาญจนบุรีนะครับ อันนี้เป็นเหรียญลงยา นะครับใกล้ทองลงยานะครับใกล้ทองลงยา ข้างหลังเป็นเสือนะครับอันนี้ก็เป็นสายเสือ เสือเมืองกาญนะครับ มีประสบการณ์นั้น พระเครื่องของท่านมีประสบการณ์โดน อาวุธอาก้ามาแล้วนะครับแล้วก็ไม่เข้านะครับ หลวงพ่อเที่ยงวัดม่วงชุม ตรงนี้เอา 1,200 บาทนะครับ 1,200 บาทเป็นใกล้ทองลงยาปี 19สภาพสวยนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับตามนี้เลยนะครับตามนี้เลย ส่วนใครที่มีพระจะส่งมาขายก็ ทักมาได้เหมือนกันนะครับส่งรูปตีราคาดูนะครับสวัสดีครับ